อ้าว ลงพักครึ่งฮะ
จบครึ่งแรกนะครับ คู่4 ทุ่มของพรีเมียร์ลีก
ครับผม
ก็เป็นไปตามที่คาดไม่ได้มีอะไร พลิกโผอะไรมากนัก ทั้งเกมของลิเวอร์พูลกับไบรตันแล้วก็
ฮะ
ท็อตแนมฮอตสเปอร์กับบอร์นมัธนะ
ครับผม
ก็ใครเป็นเด็กหงส์ก็นอนได้แล้ว
ปิดไฟนอนเลยเพราะว่าถ้าดูไปผมว่าน่าจะเปลืองค่าไฟแล้วล่ะเพราะชนะแน่แล้วอย่างนี้
นอนปิดไฟนอนได้แล้ว นะครับก็ครึ่งแรกนะครับเหนือกว่าทุกเหลี่ยมมุม
ถูกต้อง
นะไม่ว่าจะเป็นรูปเกมจังหวะการทำประตู
ครับ
แล้วก็รวมถึงสกอร์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ 2ประตูของลิเวอร์พูลเนี่ยมาจากลูก
อ่า
set piece ทั้งสองลูกเลยมาจากลูกตั้งเตะทั้งสองลูกเลยลูกแรกเป็น
ถูกต้องครับ
ฟรีคิกนะครับแล้วก็ลูกที่2เป็นเตะมุมนะครับเมื่อกี้ผมนั่งดูอยู่พี่ตุ้ม
ฮะ ครับผม
คือผมสังเกตไบรตันเนี่ย
อืม
เห็นมาหลายนัดแล้วตั้งแต่ไอ้เกรแฮมพอตเตอร์ใช่ไหมเป็นโค้ชเนี่ย
ถูกต้องครับ
เขาจะเซตบอลตั้งแต่ในแดนพี่ตุ้มเล่นบอลเคาะบอล
เออ ตั้งแต่แดนตัวเองเลย
ตั้งแต่แดนตัวเองเลยแล้วพอเจอลิเวอร์พูลเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะเล่นอย่างนั้นเนี่ยอยู่ในแดนตัวเองเสร็จแล้วพอลิเวอร์พูลเขาลุมบีบลุม
ครับ อืม
press ปุ๊บเสียบอลประตูแรกที่เสียเนี่ยมาจากการฟาวล์
ครับ
ฟรีคิกเนี่ยได้มาจากการฟาวล์ซึ่งไบรตันเนี่ยเคาะบอลอยู่แล้วก็ไปเสียบอล
อืม อ่า ฮะ
โดนลิเวอร์พูลบีบเสียบอลปุ๊บพอลิเวอร์พูลเขาบุก
ก็ฟาวเขา
ก็เราไปเตะเขาไปเตะเขาข้างหลังก็เรียบร้อย
อืม ฮะ
นะแล้วดูเฟอร์จิลฟันไดค์ take ตัวพี่ตุ้ม
โหสง่างามมากโดดเด่นมาก
นะ
พัว
take ตัวได้สูงมากๆแล้วรูปร่างเป็นกองหลังที่รูปร่างสูงใหญ่อยู่แล้ว
เออเออ ถูกต้อง
เทคสูงอีก
นะ
สูงและโหม่งดีด้วย
มงดีมาก
อืม
มงสวย2ลูกเลย
ถูกต้องครับ
นะครับเมื่อกี้คุณแม่เพชรบอกว่าตอนนี้นึกเราลองนึกดูกองหลังตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก
ก็ต้องชมเทน ที่ทำแฮตทริก
มันเคยมีทำแฮตทริกไหม
ผมว่าไม่มีนะ สองประตูอาจจะมีแน่ๆแต่ว่าสามประตูผมจำไม่ได้นะไม่น่าจะมีอ่ะ
ครับ ครับ
ครับ
คือตอนเนี้ยใครเป็น ฝั่งตรงข้ามของลิเวอร์พูลเนี่ย มันมีวิธีเดียวที่จะลุ้นขึ้นอ่ะ
ทำไงฮะ
คือต้องลุ้นให้มาเน่เจ็บ
ฮะ
ลุ้นให้ฟานไดค์เจ็บ
ไปลุ้นอย่างนั้นแล้ว
ไปลุ้นอย่างนั้นแทน
เออ
หรือไม่ก็ให้มันโดนไล่ออกสองคนเสียจุดโทษลักลูกอะไรเงี้ย
โอ้โห มันเกิดขึ้นยากมากฮะของอย่างนี้
<laughs> ดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้
คืออะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วผมว่าอะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้
จุดไม่ได้จุดไม่อยู่แล้วพี่ตุ้มดูเป็นไงฮะลิเวอร์พูลครึ่งแรก
ครับ
คือมันต้องอยู่ทางฝ่ายคู่ต่อสู้มากกว่า
ครับ
นะครับอย่างที่จอมพูดอ่ะ
ครับ
มันจะเซตกันทำไมนักหนา
อืม
คือถ้าคุณต่อบอลต่อบอลคุณก็รู้อยู่แล้วมันสู้เขาไม่ได้แ
อืม
ครับ
ครับ
ล้วคุณต้องเตรียมตัวด้วย
อืม
นะคือแท็กติกของคุณเนี่ยถ้าคุณต่อบอลถ้าคุณบอมไปเลย
อืม
อ่า
นะเล่นไปปุ๊บสวิตช์ไปโยนเข้าไปโยนเข้าไปมันยังทำความลำบากใจให้กับกองหลังลิเวอร์พูลแล้วฟุตบอลเวลาโยนไปเนี่ยกับ
อืม อืม
ครับ
คุณกว่าจะเก็บลงมาแล้วมาเซตต่อเนี่ย
อ่าฮะ
มันใช้เวลาแต่
อืม
อ่า
ถ้าคุณต่อบอลถ้าเขาแย่งได้เขาใช้เวลาน้อยกว่าที่คุณโยน
อ่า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 
อืมใช่
คือต่อบอลมันสู้คุณสู้ไม่ได้คุณก็อย่าไปพยายาม
อ่าอ่า
ก็คือต้องเล่นลูก
นะ
ไดเรกมากกว่านี้
คือคุณพูดง่ายๆอ่ะสมมติว่าอีกคนถนัดแย็บ
ถูกต้อง
ฮะ
อืม
แล้วคุณจะไปแย็บกับมันทำไม
ก
เอ็อ
ในเมื่อเขายับดีกว่า
ใช่
ใช่ไหมมันก็ต้องหาทางแก้หาทางแก้ไขแต่อย่างว่าเดี๋ยวนี้คือแบบไม่รู้อะจะเล่นอย่างเงี้ยเรามัน
ครับ
คือนี่มันคือแท็กติกของโค้ชเลย
เป็นสไตล์อะไรเงี้ย ฮะ
เวลามาเรียนมาหรือมันจะเป็น
ฮะ
ฮะ
อย่างนี้กันหมดไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ปรับแท็กติกมวยยังปรับนะ
อ่า อืมอืม
อืม
ถ้าสู้ไม่ได้ปุ๊บ
ครับอ่า
ต้องเดินยังไงแล้วถอยก่อนนะอะไรไม่ต้อง
อ่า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 
อืมอืม
ปรับคือเขาปรับตามยกเลย
อ่า ครับ
ฮะ
แต่ทางเนี้ยถ้าแท็กติกกูเล่นอย่างนี้ก็จะเล่นอย่างนี้ทั้งที่สู้ไม่ได้ก็ไม่คิดปรับ
ครับ อืมนะ
นี่เพิ่งได้สัญญาใหม่6 ปีนะพอตเตอร์เนี่ย
แกรมวอเตอร์
เซ็นกับไบรตัน
ผมดูแล้วอยู่ไม่ถึงอะ
ฮะผมวางกันแหละ
ดูอยู่ไม่ถึงอะนะครึ่งช่วงท้ายครึ่งแรกนะฮะเราจะเห็นว่าลิเวอร์พูลพอนำ 2-0 ปุ๊บ
ฮะ
เขาก็ถอนคันเร่ง
เออ
ก็ตามสูตรเหมือนเดิม
อือฮึ
ไบรตันเลยมีโอกาส
มีได้ส่องเหมือนกัน
มีโอกาสไปป้วนเปี้ยนมีโอกาสได้ยิงประตูบ้างแล้วก็มีโอกาสเหน่งๆครั้งหนึ่ง
ครับ ดาวี่พอปเปอร์ลูกงานก็ให้อาริซงปัดครับ
ไปโดนนักแข้ง ยิง
อืม
ไม่เต็มเท้าไม่ได้โดนเท้าถ้าโดนเท้าน่าจะโอกาสเข้าสูงกว่านี้
ถูกต้อง อาจจะบังคับบอลได้
เข้าเลยอ่ะถ้าโด
ใช่ไหม
มากกว่านี้ครับ
นทางเท้านะไม่โดนหน้าแข้งนะ
อืม
ก็จะมันขึ้นหน่อยนึงพี่ตุ้มก็จะตี
ก็
ใช่
ไข่แตกมาก็จะสนุกขึ้นนิดนึง
2-1 ครับ
แล้วสนุกขึ้นนิดนึงหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็เอายิงกูเหรอ
ก็3-1 4-1
ยิงเอายิงกูเหรออะไรเงี้ยประมาณแบบ
อ่า
ไอ้วันนี้แมวเพชรบอกกรีนชีทเนี่ย
ฮะ
คลีนชีท
ผมว่าน่าจะ clean sheet แต่ว่าลิเวอร์พูลยิงก่อนสเปอร์นิดเดียวนะ4 นาทีเอง
<laughs>
แต่ไม่แน่นะพี่ตุ้มเดี๋ยวถ้าได้ลูก3ลูก4
เออ
เขาก็ต้องทยอยตัวสำรองลง
อืม
อ่า
แล้วก็แน่นอนว่าเขาต้องถนอมตัว
ช่วงนั้น ช่วงนั้นไบรตันอาจจะได้ก็ได้
ใช่ไหมอาจจะไม่วิ่งอาจจะไม่ press ละไม่จำเป็นต้อง press ละไม่จำเป็นต้องเปลืองแรงละ
ครับ อืม
จังหวะ 50-50 ไม่จำเป็นต้องเล่นแล้วนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเดือนธันวาคม
ใช่ หนักนะ
โปรแกรมของลิเวอร์พูลเนี่ยชุกมากเพราะเดี๋ยวต้องเดินทางไปที่กาตาร์
ก็
นะไปเล่น
อ่าใช่
ชิงแชมป์สโมสรโลกวันนี้ผมไปเดินพาเมียไปช้อปปิ้ง
แถวไหนฮะ
ไปซื้อที่ไปซื้อของ
ครับ
ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เอ็มโพเรียม
เอ็มโพเรียมสุขุมวิท
เอ็มโพเรียมแถวสุขุมวิทพี่ตุ้มเจอแฟนบอลลิเวอร์พูล
ฮะ ครับ
ใส่เสื้อสีแดงของลิเวอร์พูล
อืม
ตรงกลางหน้าอกฮะ
เขียนว่าอะไรฮะ
เป็นตาแชมป์สโมสรโลก
อ๋อ ทำไว้ล่วงหน้าเลย
ทำไว้ล่วงหน้าแล้ว
<laughs>
แล้วผมเดินอยู่ผมเห็นเนี่ยยังไม่ได้แชมป์เลยยังไม่ได้แชมป์เลยนี่
ฮะ เดี๋ยวเขาจะไม่แข่งกันเลยเนี่ย
ยังไม่ได้แข่งเลยนี่
เออ
แปะไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเขาเรียกว่าทำล่วงหน้า
เขามั่นใจ มั่นใจมาก
เขาเป็นตาทองนึกออกไหมคุณแม่เพชรเวลาใครได้แชมป์โลกเนี่ยแชมป์สโมสรโลกต้องมีตาของฟีฟ่า
เออใช่ใช่เป็นสีทอง อ่าใช่ ทำไว้แล้ว
ทำไว้เรียบร้อยแล้ว
อื ม
นะก็ดูแล้วไม่น่าพลาด
ไม่พลาดว่า
โอ้โห
น่าจะชิงกับฟลาเมงโก
อ่า
นะครับทีนี้ก็ตัวผู้เล่นกันเหนือกว่าฟลาเมงลิเวอร์พูลเคยเจอฟลาเมงโกปี 1981 แต่สมัยก่อนพี่ตุ้ม
ครับเป็นไงฮะ
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
อืม
สมัยก่อนคืออเมริกาใต้เขาไม่ได้ย้ายมาอยู่ยุโรปไงฮะ
ใช่
บราเนี่ย
ตัวก็คือตัวแบบดีๆหมดเลย
พอจอมพูดเรื่องนี้ใช่ไหม
ฮะ ครับ
อืม
คือสมัยก่อนบราซิลเนี่ยมันแน่นอนเอกลักษณ์ของเขา
ครับ
ครับ
คลาสสิก
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้มาเล่นในต่างแดนพูดง่ายมา
ครับ
อ่า
แถบตะวันตกเขาไม่เล่น
น้อย
อืม
เขาเล่นอยู่ในบ้านเขาลีลาแซมบ้ามันมี
มาก
อืม
ดึงดูดเดาะมันมี
ครับ
แต่พอมาเล่นฝั่งมาเล่นอาชีพบ้างตะวันตกปุ๊บมันจะหยุดเลยทีดีโค้ชจะบอกให้คุณมากเกินไปคุณไม่ต้อง
อืม อืม อืมอืมอืม
ลีลามันก็ไม่มีพอมาเจอฟุตบอลบราซิลปัจจุบันของ
อืม
ครับ
โลกปัจจุบันมันไม่เหมือนเก่าเมื่อก่อนเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง
พูดไง ฮะ
เมื่อก่อนแต่ตอนอายุน้อยๆอยู่เหมือนกันเนี่ยฟุตบอลโลกเวลาถ่ายทอดมาที2
ครับ
ที 3แต่ถ้าเป็นบราซิลดู
อืม
มันดูสนุกสนาน
คือรอดู
ครับ
สวยงาม
สวยงามพริ้ว
พอตอนหลังอะพูดง่ายเมื่อกี้จะที่แทรกพี่ตุ้มคือ
มาในยุโรปมากขึ้นไง
มันกลายเป็นศาสตร์ไง
เออเออใช่
มันศิลปะมันน้อยลงแต่พี่
อืม
ใช่
ตุ้มเนี่ยตอนเขาเป็นนักบอลเขาเป็นนักบอลแบบว่า
ศิลปะศิลปิน
สายลีลา
อ่า
สายลูกลูกกระหายรักอะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> ก็เหมือน สามารถ
หายรัก
เนี่ยก็เหมือน สามารถพยากุลุนอ่ะ
ไงพี่
เคยพูดเรื่องมวยไทยอ่ะ
ใช่
สมัยนี้เราไปดูเหรอ
อืม
ผมไม่ดูหรอกมันมีแต่กอดกันปั้มกันอะไรเงี้ย
กอดตีเข่า
แท็กติกอย่างเดียว
ศิลปะมวยไทยไม่มีแล้วอะไรแบบเนี้ย
ฮะใช่
กลายเป็นเน้นผลน่ะพูดง่ายๆเล่นแบบเน้นผล
เน้นผลเน้นมวยเข่าได้คะแนน
ไม่มันเป็นการพนันด้วยไง
ใช่ครับ
อ้าวคู่สเปอร์เป็นไงคุณแม่เพชร
ก็บุกมากกว่าอย่างชัดเจนนะฮะแล้วก็ได้ไอ้ลูกได้เนี่ยผมว่าไม่รู้โซนฮึงมินมันตั้งใจจะส่งหรือเปล่าหรือมันจะแตะแล้วยาวไปเข้าทางอัลลี่ยิงพอดีเลย
อ๋ออาจจะแตะยาวแล้วก็ไอ้อาลีวิ่งสวนขึ้นมาวิ่งสอดขึ้นมาพอดี
อ่า ใช่ ถูกต้อง แล้วลูกที่สองเนี่ยคือผมนึกว่าได้ประตูไปแล้วปรากฏว่าอ๋อมาดูอีกทีหนึ่ง
ครับ
แฮนด์บอลนะ
แฮนด์บอลครับ
โดน VAR เรียกคืน
VR ไม่ต้อง VAR เลยเขา
อ๋อเขาไม่ต้องเรียก VAR เลยคือชัดเจน
เห็นว่าแฮนด์บอลเลยดาวินซอนซานเชส
ชัดเจน นะครับก็เป็นว่า
นำแค่1-0
ลิเวอร์พูลยิงก่อนด้วย
ลิเวอร์พูลยิงก่อน4 นาทีครับ
ยิงก่อน
สี่ทีก็ยิงก่อนนะแมว
4 นาที4 ทียิงก่อนฮะยิงก่อน
แต่ถ้าพูดทอดูภาพช้าเสีย
อืม
ฮะ
ดายลูกที่จะยิง 2-1 นะ
ครับ
ครับ
มันน่าจะดีกว่านี้อ่ะ
ถ้าตีไข่แตกได้มันก็ยังสนุกขึ้นมานิดนึง
อย่างน้อยได้ดูบอลสนุก
อ่า
แล้วดูบอลสนุกนิดนึง
คนจะได้มีความหวังกันบ้างนะเออ
นี่ อะไรบ้างเนี่ย
มีคนถามว่าสามารถเกี่ยวอะไรด้วยครับนี่พี่ตุ้มเขาเปรียบเทีย
อ้าว
เปรียบเทียบครับเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบในเรื่องของความคลาสสิก
บ
บอลคลาสสิก
ไง
เหมือนเอาง่ายๆคุณดูมวยไทยสมัยเนี้ย
เออ
มันไม่ค่อยสนุกมันไม่ค่อยแบบมีแม่ไม้
อืมอืม
อย่างลูก ลูกไอ้เนี่ยจระเข้กบดาน
อะไรฮะ ฮะเอ๊ะหมูนั่นมันบนเตียงแล้วฮะจระเข้กบดานบนเตียงแล้วฮะ
คือถ้าน้องเกิดทันตอนบราซิลสมัยก่อนนะน้องจะติดตามดูบอลบราซิลมากเลย
ฮะ จริงเมื่อก่อนบราซิลจะเล่นแบบความสามารถเฉพาะตัวเ
เออ ครับดู
ใช่
ป็นหลัก
แล้วสนุกมากเพลินเพลิดเพลิน
นะเล่นลีลาความสามารถเฉพาะตัว
และลีลาแล้วยังมีประสิทธิภาพด้วยอ่า
นะแต่ที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะว่า โดนเขาสวนอย่างเดียว คือจะไปเจอบอลที่เขาเน้นผลแล้ว
เออ
จะโดน
คือ
เจอ
เขา
มันเริ่มต้นตอนไหนรู้ป่ะ
อิตาลีอาร์เจนตินาเงี้
ใช่ไหม
เนี่ยเริ่มต้นอิตาลีคือ
ย อ่าใช่
นะฮะไป 2
มีช่วงปีไหนจำไม่ได้แล้วช่วงอิตาลีเนี่ยซึ่ง
ปี 82ฮะ
ครับ
โค้ชอิตาลีจำตอนนั้นชื่อจำอะไรไม่ได้บอกพอเจอบราซิลเนี่ยในรอบล็อกเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาสู้ไม่ได้
ฮะ
ครับ
พอเขาสู้อิตาลีก็เริ่มตั้งรับเลย
ครับ
ก็ตั้งรับรอ
ตั้งรับแล้วสวนเปาโล
ตอนนั้น
สวน
ลัสซี่
นะ
เซซ่าหลุยส์เมนติทำตอนนั้น
อะไรอย่างเงี้ยก็ประกบตัวเลย mark ติดไปเลยอะไรเงี้ยใครเก่งๆก็โดนประกบไปอะไรอย่างเงี้ย
ถูก เออเออใช่
พอสมัยใหม่ฟุตบอลก็เลยมีความอย่างเมื่อกี้ผมบอกเป็นศาสตร์มากขึ้น
เป็นศาสตร์อืม
อืม
นะความสนุกสนานก็ลดน้อยลงมวยไทยก็เหมือนกันมันก็อาจจะลดน้อยลงไป
อืม ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะเมื่อกี้คุณแม่เพชรนี่เขาเข้าสนามมวยบ่อย
ยุคสมัยมันเปลี่ยน เข้าสนามมวยฮะ
ปั้มกันปั้มกันอยู่นั่นนะ
อ่า
เข้าไปทำอะไรสนามมวยฮะ
สนามมวยเนี่ยผมจะบอกให้เลยอาหารอร่อยมากรอบๆเนี่ยบริเวณข้าวกงข้าวแกงเนี่ยเขาอาจจะขายแพงหน่อยนึงแต่ว่าอย่างนี้อร่อย
ครับ
พอเลิกแล้วกินไม่ลง
จริงไป เพราะว่าสีมวยฮะ
ดูสเปอร์เป็นไงครึ่งหลัง
ผม
เออ
มีโอกาสโดนตีเสมอหรือโอกาสที่จะยิงเพิ่มมากกว่า
ว่า บอร์นมัธเล่นดีนะบอร์นมัธเล่นดีนะแต่ว่าบอร์นมัธไม่ค่อยได้ส่องแบบเหน่งๆอ่ะแต่ว่า
ครับ
อืม
เรื่องการต่อบอลอะไรก็คือเล่นเหมือนผมมีความรู้สึกว่าสเปอร์ทีม A เจอกับสเปอร์ทีม B
อืม
เหมือนกันเลยแต่ว่าประสิทธิภาพอยู่ที่สเปอร์ชุดใหญ่มากกว่า
ครับ
อีกลูกมีไหม
ผมว่ามีแน่นอนมั่นใจฮะ
น่าจะได้อีกหนึ่งประตู
ใช่ครับเพราะว่า
ลิเวอร์พูลอีกลูกมีไหม
ผมว่ามีครับ
ผมว่าลิเวอร์พูลไม่หยุดแค่2แน่อย่างน้อยๆมีอีกหนึ่ง
เพราะอะไรรู้ไหม
ผมว่าอาจจะเป็นฟานไดค์แฮตทริกด้วย
เนี่ยมันจะหยุดใครไม่ได้ไหม
อ่า
ครับ
ใช่ครับ
ซาร่า
เออ
เพราะซาร่าเนี่ยมุมานะในเรื่องยิงประตูได้ยิงเขายิงไม่ได้เดี๋ยวเขาจะมุ
ครับ เดี๋ยวเราจะยิง เดี๋ยวจะยิงให้ได้อะไรประมาณนั้นนะครับอีกคู่หนึ่งทีเด็ดพี่ตุ้มยังยิงไม่
อ่า ครับ
เชล
ได้
อ๋อเชลซีใช่ไหมฮะยังนิ่งฮะ0-0แต่ว่าเบอร์ลี่นี่โดนคริสตัลพาเลซบุกมานำแล้วนะ
ซียังไม่ได้เลย
คริสตัลพาเลซบุกนำนะครับ
0-1 อ่าใช่ครับ
มีคนแซวบอกดีวอล์กหายจากเกม คุณวีระเดชเหมหมัดบอกลิเวอร์มีโอกาสจะสะดุดนัดไหนบ้างครับอาจจะต้องรอไปนู่นเลยฮะ
ฮะ ซีซั่นหน้าซีซั่นหน้า
มกราคม
ฮะ
เจอแมนยู
ว้าย
ทีนี้มีแมนยูทีมเดียวหยุดได้แต่ดูแล้วไม่น่ารอดหรอก
ได้ ได้ผลเสมอเออ
แล้วกว่าจะเจอแมนซิตี้อีกทีไง
ฮะนี่ไงนี่ไงโปรแกรมมันสะดุดนัดไหนเนี่ยฮะ
ปลายฤดูกาลเลย
โอ้จบเลยจบข่าว
นะฮะปลายฤดูกาลเลย
ผมดูแล้วนี่โอ้โห
นะฮะเดี๋ยวดูนะฮะมีเจอเอเวอร์ตันเจอเอเวอร์ตันเนี่ย
ไปเยือนเลสเตอร์ก็เหมือนกันนะ
นะครับแต่เจอเอเวอร์ตันเล่นในบ้าน
ฮะใช่
และช่วงหลังเจอเอเวอร์ตันไม่รู้เป็นไรนะ
ฮะ
คือมันไม่แพ้
กินสบาย
คือกินสบายกินนิ่มๆ
นี่ไงไปเยือนเลสเตอร์วัน Boxing Day ฮะ
ครับ
เลสเตอร์ Boxing Day ไงลิเวอร์พูลใช่ไหม
มีไปเยือนเลสเตอร์นะมีเจอไปเยือนแอสตันวิลล่านะฮะวันที่ 17
อ๋อ ดูแล้วน่าจะแพ้วันที่11มกราคมผมเห็นละ
บอลอะไรฮะ
ว่าไปแพ้ TOT นะฮะ
ท็อตแนม
ท็อตแนมฮะใช่ครับ
อ๋อมีเจอ TOT ด้วย
TOT ฮะ11 11มกรา
นะ 11 มกราคมปีหน้านะครับ
เจอกัน
แล้วก็ต่อด้วย19ก็จะเป็นศึกแดงเดือด
น่าสะดุด2นัดเลยฮะใช่ครับ
ก็จะเล่นที่แอนฟิลด์นะครับศึกแดงเดือด
ครับผม
ตัวสองนั้นก็แชมป์
นะครับ
อุ้ย3นัดนั้นอันตรายนะไปต่อด้วยเยือนวูฟด้วยนะ
ฮะ
อันตรายนะลิเวอร์พูลช่วงนั้น
โอ้ยดูแล้วให้หลุดอีก3นัดอ่ะ
เผลอๆ9 แต้ม
ให้สะดุดเสมอ
เออ9 แต้ม
เดี๋ยวบอลจะไม่สนุก
เออ
เดี๋ยวบอลจะไม่สนุก
ฮะ
ย้อนกลับไปเมื่อ2ฤดูกาลที่แล้วเหตุการณ์อย่างนี้เคยเกิดขึ้น
อืม
ครับ
14นัดชนะ13ชนะ12เนี่ยก็คือแมนซิตี้
อืมอืม ใช่
นะกว่าจะไปแพ้เนี่ยนัดโอ้โห
อืม
ธันวาคมปลายเดือนอ่ะ
ใช่ครับ
กว่าจะไปแพ้คริสตัลพาเลซใช่ไหม
แพ้พาเลซใช่ไหม
วันปีใหม่
ปีใหม่เลย
เลยวันที่31ธันวาคมเลยกว่าจะไปแพ้ตอนนั้นแมนซิตี้ช
ครับอืมอืมอืม
นะรวด 18 17
อืมอืมอืม
โอ้ถ้าลิเวอร์พูลเป็น
นัด
ใช่
แชมป์โดยไม่แพ้ใครเนี่ยมันเป็นไปได้เหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไปได้ครับแชมป์ไร้พ่าย
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ และถ้าเป็นแชมป์ไร้พ่ายแต้มจะเยอะกว่าอาร์เซนอลตอนฤดูกาล 2003 2004ด้วย
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าอาร์เซนอลตอนนั้นเนี่ยอาร์เซนอลชนะ26เสมอ12เลยฮะ
เสมอซะเยอะ
โอ้เสมอเยอะมาก
ถือว่าเสมอเยอะครับอืม
เสมอซะเยอะ นะครับก็มีโอกาส
มีโอกาสจะเป็นไร้พ่ายแล้วเป็นไร้พ่ายที่ป๊อกเก้าไปกินป๊อกแปดอาร์เซนอลอีกฮะ
คือตอนนี้ผมกลัวอะไรรู้ไหม
กลัวอะไรฮะ
ไอ้แชมป์เนี่ยไม่อันนี้เดี๋ยวเขาไอ้บุ๋มเจิมบุ๋มเจิมอันนี้พูดด้วยเหตุผลฟุตบอล
แชมป์มาได้แน่ๆ แชมป์พรีเมียร์นี่ได้แน่
ก็คือพูดง่ายเอาวันนี้แมนซิตี้แม่งก็สะดุดอีกแล้วอ่ะดูสิ
ใช่ใช่
มันให้จริงๆมันให้จริง
ง่ายเนี่ยเอาพูดด้วยเหตุผลฟุตบอลเนี่ยไอ้แชมป์เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาหรอก
เออ ไม่มีปัญหา
โอเคแต่บอกว่าโอเคที่เขาบอกว่าเส้นทางยังเหลือยาวไกลก็จริง
อืมจริงฮะ
แต่ผมดูมาตรฐานลิเวอร์พูลมันสูงจริง
ๆอืม
สูงมาก
นะแล้วก็ยังมองไม่ออกมันจะไปหลุดยังไง
คือครบเครื่องด้วยเรื่องสภาพจิตใจอะไรต่างๆด้วยคือเขารู้ว่าเขาเล่นยังไงแต่ต้องชนะเป็นเกมเกมไปครับ
อืม ใช่ใช่ใช่ เอ๊ะ แมวเพชรพูดถูกมันสภาพจิตใจมันดีด้วย
สภาพจิตใจดีมาก
ผมกลัว
ฮะ
เดี๋ยวนะฮะไอ้แชมป์เนี่ย ไม่น่าจะพลาด
กลัวอะไรฮะ
มันอาจจะเป็นแชมป์แบบไร้พ่าย
ใช่
เออ
นะครับหนึ่งนะฮะ
อืม
สองเดี๋ยวพอต้นเดือนธันวาคมเนี่ยนี้ไม่กี่วันเขาประกาศวันบัลลงดอร์
อ่า อืม
ดูแล้วนะน่าจะเป็นเฟอร์จิลฟานไดค์นี่แหละ
เหรอฮะ
ก็เห็นข่าวหลุดมาแต่ผมยังไม่เชื่อนะ
อ่าอ่า
ผมด้วยสายตาของผมอะผมยังมองว่าฟานไดค์ควรได้มากกว่าเลโอเนลเมสซี่
ครับ
นะเพราะว่าผลงานมันชัดเจนและเจอกันด้วย
อ่าใช่ใช่
เจอกันฟานไดค์ก็ชนะเมสซี่
ใช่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 อืม
ถูกต้อง
นะแต่อาจจะมีข่าวหลุดมาว่าเฮ้ยเมสซี่เขาได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้อันนี้ก็ฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันเพราะในเมื่อมันยังไม่ได้ประกาศเราก็ยังไม่รู้อ่ะ
อ่าอ่า ได้ ใช่ครับ
นะ
น่าให้เขามันได้ต้องยอมรับ
บัลลงดอร์อ่า
บัลลงดอร์ฟานไดค์
ครับ อ่า
แชมป์สโมสรโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ก็ อ่า
ของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลไม่น่าเชื่อได้แชมป์มา5สมัยก่อนหน้านี้ได้แชมป์ยุโรป5 สมัยก่อนหน้านี้
แต่มันยังไม่ได้แชมป์สโมสรโลก
ไม่เคยได้แชมป์สโมสรโลกเลย
ครับ
ก็ไม่น่าเชื่อก็คราวนี้น่าจะเป็นครั้งแรก
อืม อ่า
นะครับก็พอได้แชมป์สโมสรโลกบวกซูเปอร์คัพบวกพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวได้ลีกคัพก็ยังไม่ตกรอบ
อืม ฮะ เอฟเอคัพด้วยยังไม่แข่ง
FA คัพด้วย
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมก็ไม่รู้ใครจะมาชนะลิเวอร์พูลเนี่ยอืม
ก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก
ฮะ
เอาแชมป์ทั้งหมดกูไม่มีที่ยืนเลยไอ้เหี้ย
<laughs> และฟานได้แม่งมงอย่างวันนี้ตัดสินง่ายเลย
ตัดสินง่ายถูกต้องวันนี้
ใช่ไหม
คือชัดเจนเลยว่าฟานไดค์กินเมสซี่อ่ะตอนเนี้ยเออ
นะฮะก็ดูแล้วไม่น่าพลาดแล้วถ้าได้แชมป์แบบมากกว่า
อืม
1รายการ
ฮะ
โอ้โห
ก็เอานะ ปีนี้เขาคู่ควรที่ได้อย่างนั้นจริงๆ
นะมันแกร่งทั่วแผ่น
อ่า ฮะ
นะต้องบอกว่าแกร่งทั่วแผ่นจริง
ฟินิช
ครับผม
ๆนะครับ
ครึ่งหลังก็
มีอีกลูกใช่ไหม
ที่ ที่สเปอร์เนี่ยกำลังจะเริ่มแล้วแต่ว่าที่ลิเวอร์พูลนี่รู้สึกว่าน่าจะเริ่มช้ากว่า
มาแล้ว
มาแล้วนะฮะ
โอเค
ลงสนามแล้วครับ
นะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีช่วง
จบเกมฮะ
จบเกม นะครับอย่าเพิ่งไปไหนผมพูดเล่นอย่าเพิ่งไปนอนไหนๆลิเวอร์พูลชนะแล้วต้องดูว่าเขาเล่นจะชนะกี่ประตูใครจะยิงได้บ้าง
อ่า อ่า แล้วจะได้คลีนชีทหรือเปล่า
จะได้คลีนชีทเป็น
เออ ซา
อ่า
ครั้งที่
ร่าจะยิงได้ไหม
ครับ
3จะแฮตทริกหรือเปล่า
มีอะไรให้ลุ้นอีกเยอะ
นะอะไรอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะใครยังไม่ได้กดแชร์กดไลค์ช่วยกดเลยฮะวันนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่เป็นเด็กหงส์
ฮะ
กดรัวๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงจบเกมครับ
อืม